นมัสการครับอาจารย์ครับ
นมัสการครับ เออสาธุสาธุ
การ มื้อนี้ก็มารบกวนอาจารย์คือเก่าได้ยินข่าวว่าฝันดีหลาย
โอ้ย
ฝันดีแฮงมื้อนั้นข้าเฝ้าเลยบ่ได้สัมภาษณ์เจ้าดอก
แน่ ฝันดีคักแล้ว
ทั้งเก็บแผลผ่าตัดก็เลยโอ้ยบ่ทันสัมภาษณ์
เออ ฝันว่าตะปี้ตะผู้เฒ่าหอมา หอมาลงน้ำมูนี่เต็มเดินวัดลงน้ำศาลา
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าหลายปานใดบัดนี้จักคน
หลาย
หลายเลย
แล้วหนุ่มก็มีผู้สาวก็มี
แต่ว่าบ่ย่างมา
บ่ยาง
หออย่างเดียว
หอยางเดียว
โอ้หามาแล้วอาจารย์
ใส่สุด สุดอันกุยเฮงเฮาเสียเน็บ
บ่
เออส่งหัวหวนมัดเอว
ครับ
ผู้เฒ่าเก่า มาแล้วเขาเจ้าก็เลยมากราบมากราบลงนี่ล่ะ
ครับ
กราบว่า อันโอ้เราก็เลยถามว่ามาหยังเนาะโยมพ่อโยมแม่เลยคือมาหลายมาโพดมาโพดเนี่ยมีหดกองเหย้าตีอยู่หน้าโบสถ์
อืม
เออมาขอหยังว่าซั่นดอกว่ามาหยังละบาดนี่ โอ้ยมีแนวมาหาอาจารย์นี่ล่ะว่าซั่นมามื้อนั้นคนมาหลายๆก็บ่มีผู้ใดเสียบต้นให้คือคนนี่คือที่ต้นก็ได้ผู้นี่
อืม
ผู้มัดผู้มาเทวดาเพิ่น เพิ่นก็เลยว่า อันมาเอามาหยังล่ะเพิ่นก็ว่า นี่ล่ะมาเอาอยู่ต้นนี่ไปแห่นี่กี่ดีอยู่น่ะ
ต้นเนี่ย
เออ เออเงินขาดหมากัดนั่นน่ะมาเงินใบเศร้าน่ะ
อืม โอ้
เออ แต่ว่า มันก็มีตัวอยู่ในหันอยู่ บ้านนี้บอกกับเจ้าก็จะว่าเอาไปแห่เอาไปแห่ไหนเนาะเงินขาดคือบ่อน
โอ้เขาเจ้ามาเอาต้นนี้ไปแห่
เสียบ <laughs> ไม่เอากี่ดีเดียวเราไปแห่
บ่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเอฟ
เออ
ซี เบิ่งกัน
กองเงา
โอ้นี่ครับเงินอีหยังคือเหลือเท่านี้เนี่ยอาจารย์
มันออกที่หนึ่งนะดินั่นน่ะห้าหกห้าเก้าเจ็ดออกที่หนึ่งเลยที่เต็มสามตัว
ว่า ที่ ที่เพิ่นหอมาเต็มเดินวัดนี่เพิ่นสิมาเอามาเอาไอ้นี่ล่ะที่มาไปไปแห่น่ะ
ครับครับครับ
แห่ต้นเงินมันต่อไป
แห่ต้นเงินแห่เป็นต้นเงิน
โอ้หมุนหากันกันเด้อมีโอ้มีเลขอีหลีตัวล่ะ
เฮ้ยมีแล้วมันเหลือเท่านั้น
โอ
เออ้ <laughs> วันนี้
อ่าเดี๋ยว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 บาดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบาดนี้ เห็นแล้วเห็นเลขแล้วบาดนี้เดี๋ยวซูมให้ เอฟ ซี เบิ่งจักหน่อยสักกันเด้อ
อืมอืมเบิ่ง นั่นล่ะ เออ
อ่านี่เด้อครับพ่อพี่น้องเด้อ
ก็เลยได้เอา ก็เลยได้เอาให้เพิ่น เพิ่นแล้วก็เพิ่นเอาเพิ่นเอาไปแห่อ้อมบวชนี่สามรอบ วันนี้ไปแห่โอต้นตะเคียนใหญ่นั่นสามรอบ วันนี้แล้วก็ไปแห่อ้อมศาลาอีกสามรอบแม่เพิ่นแห่แหม
อืม
เออเพิ่นแห่ แห่แล้วแล้วโอ้พากันม่วนตัวผู้เฒ่าผู้หยังผู้เฒ่าเก่าเฒ่าแก่มา
อืม
ม่วนเต็มวัดนี่ เออ ตอนนี้เพิ่นก็เลยแห่แล้วแล้วเพิ่นก็เลยเอามาถวาย
เพิ่นก็เอาไปแห่ เพิ่นเอาไปแห่เลยบ่อาจารย์
เอาไปแห่
เอาเอานี่ล่ะที่เอาเงินใบขาดนี่ไปแห่
เอาเงินไปขาดนี่ล่ะไปแห่ได้ถามว่าพวกพ่อพวกหยังมาจังไดหอมาว่าซั่น
อืม
หอมาหอมาสิบ่แม่นคนสิเป็นเทวดาล่ะ
อืม
หอมาเก็บไว้เพิ่นแหน่ สิแม่นเทวดาล่ะกันว่าหอมาบ่แม่นมนุษย์เฮาดอก
ครับ
เออมาแล้วพัดบาดนี้ เพิ่นแล้วมาคืนเพิ่นแล้วมาคืนว่า อาจารย์นี่ อย่ากลับยายเขาเจ้ากลับไปกลับมาอย่าตัดเด้อว่าซั่น
หมายความว่าจังไดเนาะนี่เนาะ
อยู่ในนี่ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่ผู้
อยู่ในงานใบ
ผู้ชายนั่งนั่งอยู่ทางหน้าสามคนว่า
ในงานใบขาดๆนี่ว่าอาจารย์
ในเงินใบขาดนี่ล่ะ
อืม
อืม
โอ้บ่ชัดครับ
สี่ตัวนั้น
นั่นล่ะ
อืม
อืม
ห้าเก้าเจ็ด
อ้าวบ่โฟกัสให้
อืมเงินใบขาดขาดนี่ เพิ่นว่า
ใช่ใช่
เห็นว่าตีว่าเพิ่นเคยเพิ่นเคยบอกคือหนึ่งแห่ออมต้นตะเทียนสามรอบแม่นบ่
ครับ
หามผม แห่ออมต้นตะเทียนสามรอบมันออกสามศูนย์แม่นบ่
ครับ
ว่านั่นบาดเพิ่นแห่อ้อมโบสถ์สามรอบแห่อ้อมต้นตะเทียนสามรอบแล้วก็แห่อ้อมศาลาใหญ่สามรอบสามสามเป็นเก้าแล้วแม่นบ่
อืม
บาดรอบมันก็เป็นศูนย์อยู่แล้วแล้วเอาเก้าศูนย์ใส่
ครับ
อืม
วันนี้บอกค่ะ
เออ
เก้าศูนย์เนาะเก้าศูนย์
อืม
มานี่ทั้งเบิดทั้งมวลในฝันเนี่ยอาจารย์สิตีความเป็นจังไดสมมุติว่าเฮาสิตีเป็นตัวเลขตัวเบอร์เฮาสิเอาตัวใดละมาให้ฝากตอน
แต่ว่า
เอฟ ซี เฮาน่ะ
เอาตัวท้ายเอาบ่มันมันเลขบ่หลายตัวดอกนี่นี่ซับเอาโลด มันมีตองอยู่แม่นบ่
ห้าเก้า
มันมีเก้าสองสอง
เออ
ห้าเก้าเจ็ดครับ
นั่นน่ะมันมีมันมีเก้ากับมันมีเก้าซ้ำกันอยู่สองเก้าอยู่
เก้าสองสอง ห้าเก้าเจ็ด
แม่น
เออ
อ่าเก้าซ้ำกันอยู่สองเทื่อสองซ้ำกันอยู่สองเทื่อ
สองก็ซ้ำกันอยู่เลขบ่หลายตัว
เอาง่ายว่ามีเก้ามีสอง
<laughs>
มีห้ามีเจ็ด
เออเลขมันซ้ำกันอยู่แล้ว
ตอนนี้ มีเก้ามีสองมีห้ามีเจ็ด
เพิ่นก็ว่าบ่ให้กลับไปบ่ให้กลับมาบ่ให้ปีนนั่นเพิ่นว่าปีนนี่ก็หมายความว่ากลับผู้เฒ่าเก่า
อืม บ่ให้กลับ
เออเพิ่นบอกว่าอยู่ในนี่ล่ะเพิ่นก็เลยถวายขึ้นก็เลยให้พรเพิ่น
ก็คือเอา ครับ
อืม
นะ
เอาชัดเจนครับ
อืม
โอ้ บัดนี้กลับอีกแนวหนึ่งว่าสิมาถามเรื่องนี่ละหินมหาโชคหินมหาลาภนี่ละ
โอ
ที่ไปที่มาเป็นจังไดค่อยได้ได้หินก้อนนี้มาอาจารย์
้ ที่ไปที่มาปีนั่นมีพระมาบวช
ครับ
ช่วงเดือนสี่เดือนห้ามันบ่
ครับ
เขาเจ้านอนยามมื้อคืนเขาเจ้านั่งสูบยาอยู่อันนี้ผมก็บ่เห็นนำเขาเจ้าอีเขาเจ้าเว้าเนาะ เขาเจ้าว่ามีแสงไฟตกลงหน้าโบสถ์เฮา
แสงไฟ
ได้ยินบ่
ค่ะได้ยิน
นั่น ได้ยินหลายคนอยู่ ว่าเขาเจ้าเว้านี่ว่ามีแสงไฟวูดลงตกลงหน้าโบสถ์
อืม
นั่น ตอนนี้ผมก็ไปได้อยู่หน้าโบสถ์พอดีนี่
โอ้ไอหินนี่แต่ว่าลักษณะแปลกนี่เงาแวบเลยดินั่น
เห็นแต่ว่า แต่ว่าบ่มีคนเห็นเป็นจังได๋ท่าน
อืม
แต่ว่ามีผมไปเห็นเนี่ยมื้อนั้นตื่นตื่นขึ้นมาโอ้คนหัวลุก เศร้าๆๆสิได้หัว มานี่เนี่ยตื่นขึ้นมาจากย่างไปตะหน้าโบสถ์จิตใจอยากไปตะหน้าโบสถ์มื้อนั้น
ครับ
มื้อสิเอาเพิ่นมานี่
โอ้เมื่อสิมาเห็นเนี่ย
มื้อมื้อสิเห็นนี่
อืม
เออ แต่ว่าก็มื้อนั้นเพิ่นก็ทำพิธีลองมึงแล้วก็ได้อยู่
ครับ
อ้ายอ้ายเป็นผู้
โอ้เพิ่นเอาหินนี่บ่เอาเอาเอาหินมหาโชคมหาลาภนี่บ่อาจารย์
เออนี่ ครับ เพิ่นซองซอง
ไปทำพิธีก็ได้
อ้ายว่านี่อ้ายว่าเพิ่นซองลงไปลึกๆมันเจ็ดมันสิอยู่ลึกๆหามันอยู่นอกๆว่าเพิ่นว่า
ครับซองในหินนี่ บ่โอ้ข้าเจ้าเห็นตัวใดบ่เนี่ยอาจารย์
เห็นหาเจ็ดเจ็ดหา
เห็นห้าเจ็ดเจ็ดห้า
กับสามแปดแปดสามมา เบิ่ง เจ็ด เจ็ดตู้บ่มามื้อ
เออ นี่สิเอาไปตั้งหั่น
เอาไปตั้งหันให้เพิ่นจุ่มน้ำกันเบิ่งน้ำว่า
อืมอืม
เห็นโศกเห็นลาภ
หินส่งหินลาบ
นี่ล่ะกระทรวงพระเพิ่นมาบวชปีนั้นเนาะเพิ่น
ผู้ใดมีโอกาสได้จับได้ใบสิได้โชคได้ชัย
เพิ่นว่าเห็นลูกไฟตกลงหน้าโบสถ์นะ ตาตัวนี้บ่มีผู้ใดเห็น มีผมผู้เดียวย่างไปเห็นที่บ่รออยู่
อนุญาตด้วยค่ะ
เห็นแตะโดนแล้วเห็นวางในกลางพรรษา ว่านี่ผมก็เปิดตัว แต่ว่าพระเจ้าก็ร้องขอร้องนั่นมึงแล้วนี่
อืม
ได้เพิ่นให้ตัวงาม อืมอืม
อืม
เบนนี้ด้วยอย่าไปยิงไปใดด้วยออกมา
แต่ว่าก็อยากให้เบิ่งว่าถ้าเพิ่นให้โชคให้ลาภ
เอาเด้อบัดนี้ผมเปลี่ยนก่อนมันผมลักอ๋อ
ตื่นขึ้นในใจดึงจ้องย่างไปตะหน้าโบสถ์
เอาพิจหน้าเอาเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าในช่วงนั้น มีพระมาบวชแล้วเจ้าก็ว่ามีลูกไฟตกลงมาหน้าโบสถ์อยู่
โชคไผมันมันจะเหลียวไปในนี่เห็นแล้วล่ะเลขสามคือว่า
นั่น
เจ็ด
เต็มพยานอยู่ที่
เลขเจ็ด
เตรียม อันเฮา
อืม
นั่นอันเฮาที่เฮ็ดดีๆเฮาต้องแต่งขันห้าจุดธูปจุดเทียนบูชาเพิ่นก่อน จังซอง
อืม
โอ้ค่ะ
นี่ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดแล้วมื้อนั้นโอ้เขาทาอยู่เขาทาของเขาเจ้าอีหลี
ค่ะ
บัดนี้ฝันอาจารย์นี่อาจารย์สิตีไปในรูปแบบใดเนี่ยคือเอาในเงินรถบ่
ฝันนี่ผมก็ตีมาห้า เก้าเจ็ดสองสองเก้ากับเก้าศูนย์เพราะว่าเลขมันเลขมันซ้ำกันถูกไหม
ห้า ห้าสองเจ็ดห้าเก้าเจ็ด
เก้า เก้ากับสองตัวสองกับสองตัวที่เฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะมันมีอย่างละสองตัว
โอ้ตีเป็นเก้าศูนย์กับเก้าสองสองกับห้าเก้าเจ็ดบ่อาจารย์
อันนั้นเด้ในกระดานเนี่ยผมเขียนอาจารย์ฝัน
โอ
อืม้
โอเค
เอาบัดนี้ อ่า เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดก็พินิจพิจารณาเอาเด้อในหิน
อืมผมก็ว่า
มหาโชคมหาลาภนี่ก็ได้
ห้าเก้าเจ็ดแล้วก็สองสองเก้า
อืม
รอบนี่ก็ มองละสามรอบมันก็เป็นเก้ากับศูนย์อยู่แล้ว
เนี่ยมันมีมันมันมีไอ้มองมองเป็นตัวหนังสืออยู่ที่อาจารย์ตัวเด้ออาจารย์ย่างมาส่องมันไอ้
เนี่ยผมบ่ได้ซองเทียมมีแต่แนวโผไว้ซื่อแต่ว่า
บ่ นี่ละมันเห็นชัดคือหยังนี่มึงดู
มันสิบ่ขึ้นล่าขึ้นหมอกขึ้นหยังเลยนี่มันอยู่จังซี่ของเพิ่นเลย
นี่แหม นี่มึงดูผม
อืม
อีหยังนี่เลขหยังนี่
เลขเจ็ด
นั่นเลขเจ็ด
เนี่ย เห็นบ่
นี่มัน
เห็นชัดเลยจ้ะหั่น
เจ็ดหรือสาม
อืม
พระเจ้า
เห็นบ่ เลขเจ็ดให้เลขสาม เอาหมุนมั่งพี่อ่านหมุนมั่งพี่สิเป็นเจ็ดบ่
อืม แต่ว่าก็พระเพิ่นเห็นอีหลีเหรอเห็นลูกไฟตกลงหน้าโบสถ์
หืม
เพิ่นเพิ่นฝันหรือว่าเพิ่นเห็นอีหลี
หืม โอ้
เห็นอีหลี
โอ้เห็นอีหลีเห็นบ่ครับ
อันนี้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 คือนาพระอันนี้
เป็นลูกไฟตกลงมาหน้าโบสถ์ติครับ
นี่นี่มาเป็นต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 า
อืม
เห็นลูกไฟตก
อืม
ลงหน้าโบสถ์
นี่เบิ่งบัดนี้เป็นเป็นสองนี่บัดนี้
อืม
เป็นสองเป็นเจ็ดกับปานนั้นเอา เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดกับพี่นิจพิจารณาเอาครับคาเทียได้โชคได้ชัย
อืม อืม
เออเพื่อนเอิ้นว่าหินมหาโชคว่าซะ
นี่มาหาโชค
มหาลาภวันถอว่าโชคกับลาภอย่างเดียว
แต่ว่า ผมว่าผมบ่เห็นตอนมันบ่เห็นบ่เห็นตอนเราตกผมเห็นแต่ว่ามีพระเห็นเหมือนเป็นแสงลงหน้าโบสถ์
ครับ ก็คือตกลงมาจากทั้งฟ้าเป็นแสงบึ้บลงมาหน้าโบสถ์เลย
แต่ว่าโดนมาโดนมาต่อไปบัดผมตื่นขึ้นผมจะย่างไปตั้งหน้าโบสถ์ในกลางพรรษาบัด
ครับ
ผมย่างไปมันทิ่มคอรออยู่
มันมันเป็นเลขที่นี่มันเลขอีหยังวะ
นำ นำ มองมองอยู่
เจ็ดบ่เจ็ดอีหยังเนาะนี่หึ
อืม
เจ็ดสองบ่หึเจ็ดสาม
อืมเอาเบิ่งเอา
อ้าว ก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับอ่า เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับอ่าแบ่งปันแนวทางตัวเลขกันแอดเห็นก็เห็นเจ็ดสามกับเจ็ดสองนี่ละ อืม ในส่วนเลขอยู่ในหินนะแต่ว่าส่วนเลขฝันอาจารย์ก็คือ เก้าศูนย์ เก้าสองสอง เก้า ห้า เก้าเจ็ดนะครับเป็นเลขที่ อ่าอยู่ในธนบัตรนะครับเป็นเลขแบ่งนั่นละไป อ่า จากนั้นแล้วก็ในส่วนเลขหินก็เป็นมโนไผมโนมั่นในส่วนฝันกับฝันสุคนล่ะครับ ใส่วิจารณญาณในการรับชมอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลในส่วนฝันก็ได้ ทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้น ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ที่จบการนำเสนออ่าทั้งตัวเลขของอาจารย์วัดดงนาเพลินงวดวันที่หนึ่งเมษายนไว้ซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าจังไดแอดสิติดตามต่อให้ไหม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับ